สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอากาศบ้านเราพบกับสองประภาสีและน้องแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมอากาศบ้านเรานำมาถึงแล้วนะครับนี่เราไปดีเองนะครับ
โอ้โห น้องแผ่นดินวันนี้ แต่งตัวเต็มมาอีกแล้วครับ จะไปไหนครับเนี่ยไปดำน้ำเหรอลูก
อากาศร้อนไปน้ำน้ำครับ
อ๋อ ไปดำน้ำคลายร้อนนะ ไปดำน้ำเราก็ต้องเจอสัตว์ทะเลสิใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะน้องแผ่นดินจะมีความรู้เรื่องสัตว์ทะเลมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ก่อนอื่นไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ภาคตะวันออกในช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ เอาล่ะ วันนี้เราจะไปดำน้ำกันใช่ไหม
ครับ
อ่า เราไปดูสัตว์ทะเลกันสักหน่อยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เรามาทดสอบความรู้ของน้องแผ่นดินสักหน่อยว่ามีความรู้เรื่องสัตว์ทะเลมากน้อยแค่ไหน วันนี้พี่สองมีเกมมาให้ทายด้วยนะ เล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับ
เอาล่ะคำถามพี่สองถามว่า ภาพนี้รูปไหนคือ ม้าน้ำ ติ๊กตอก รูปที่หนึ่งเหรอ ใช่เหรอ
ครับ
นี่
ใช่ครับ
นี่ก็ม้านะ เราม้าอยู่บนน้ำด้วยนะ
อืม อันนี้ไม่เหมือนกันเลยไอมาไอมาน้ำไม่เหมือนกัน
อ๋อ ไม่เหมือนกัน ทดสอบผ่านไปหนึ่งข้อมาข้อถัดไป คำถามก็คือ รูปนี้ รูปไหนคือปะการัง
นี่ครับ
นี่เหรอ อันนี้คือรูปที่หนึ่งคือปะการังเหรอ
ครับ
ไม่ใช่อันนี้เหรอ นี่ไง ปากกาแล้วก็ลังไง เออ คนคิด
ก็ต้องเป็นข้อหนึ่งครับ
ถูกต้องข้อหนึ่งปะการังนะคะ ทีมงานก็พยายามจะหลอก เอาปากกากับลังมาดูซิ หลอกน้องแผ่นดินไม่สำเร็จ เอาข้อถัดมาดีกว่า อันไหนคือแมวน้ำ เมียว
นี่ครับ
ใช่เหรอ นี่ก็แมวนะเนี่ยแมแมวร้องเหมียวเหมียวเลย แล้วก็มีหางเป็นปลาอยู่ในน้ำด้วย
อันนี้ข้อหนึ่งใช่ครับแต่ข้อที่สองไม่ใช่ครับ
อ๋อ ถูกต้องครับ นี่ ปิ๊งปอง
เย้
เย้ ตอบถูกหมดทุกข้อเลยเห็นไหม้คะในน้องแผ่นดินเนี่ยมีความรู้เรื่องสัตว์ทะเลจริงๆนะ
เย
เอาละเดี๋ยวเรายังมีข้ออื่นๆมาทดสอบน้องแผ่นดินอีกดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะ ลาท่านผู้ชมก่อนดีกว่า เราไปเล่นข้างหลังกันต่อเนอะ ลาท่านผู้ชมกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
ดำน้ำ